สวัสดีครับ วันนี้ผมทำยำหมูยอ ยอยำหมูยอ Let's do it! Yay! ตำพริกครับผม Guys, when I close my eyes, it's a little tiring, so I got an idea. Follow me. Wow. ขึ้นช่าย มะเขือเทศ ต่อไป หอมใหญ่ But first, I need to get safety on. I am ready. มะนาว สุดท้ายครับหมูยอ เอาไปลวก น้ำร้อน ไปเลยครับ Let's do it! น้ำตาลเคี่ยวเคี่ยว น้ำปลา พริก เผ็ดนิดหน่อยนะ หอมใหญ่ มะนาว ต่อไป หมูยอ มะเขือเทศ เสร็จแล้วครับยำหมูยอทำง่ายมาก ขอบคุณที่ติดตามชม นะครับ สวัสดีครับ เคี่ยวน้ำตาลกันครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม น้ำเปล่า แล้วก็น้ำปลา เปิดไฟครับ คนไปเรื่อยๆชิมก่อนครับ อืมแซ่บเวอร์เย้